อืม ว่าไม่ยังนะลูกแม่เพิ่งมา เฮ้ย มานี่เลยมานี่เลยตุ๊กติ๊กตุ๊กติ๊กตุ๊กติ๊กมานี่เลยตุ๊กติ๊กตุ๊กติ๊ก เอ้ยไอ้ตาอ้วนนี่ชื่ออะไรครับ เรายังไม่มีชื่อเหรอยังไม่มีใครตั้งให้เหรออ๋อเดี๋ยวไปตั้งกับเจ้าของใหม่นะโอเคขอมือหน่อยครับโอ้โอเคไว้เจอกันครับ ลูกกูเก่งป่ะแบง ลูกกูเก่งป่ะ ไหนเขาเจ้าเขาเจ้าทำให้ลูกดูหน่อยเนี่ยดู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 มันดื้ออันไหนนะขอมือด้วยขอมือด้วยเอาขอมือหน่อยครับขอมือหน่อยขอมือครับเอออีกข้างหนึ่งอีกข้างหนึ่งขอมือหน่อยเอออีกข้างหนึ่งเออน่ารักจังเลยเก่งจังเลย เก่งจังเลยไหนน้องขาว ไปไกลๆกูได้ลูกเต้าดาวดากนี่ยังมันยางน้ำดากเด้อ มานี่มานี่เออขออ่ะขอมือขอมือเออเดี๋ยวแม่เดี๋ยวบักดาวแม่ โอ้ย จะสร้างหน้าบักดาวเอ้ยอุ้ยอุ้ยไงหลังแล้วอู้ อ้าวขึ้นไม่ได้อ้วนไหล นั่นละอ้วนไหลขึ้นกับบ่ได้ อะ น้องขาวขาวไหนดูขอดูตาหน่อยดูตาหนูหน่อย อุ้ยตาสีฟ้าด้วยโอ้เอาเอามีขาว เอาก่อนกันละเอาเอาเอา ดูดูพ่อกับแม่ไปทำอะไรกันตรงนั้นนะมานี่เร็วตามมาดูพ่อกับแม่เร็ว มาเร็วๆมาบังแม่เร็วมาหาแม่เร็วลูกมาตากแดดเร็วลูกเร็ว <laughs> ตามพ่อมัน ไปได้มาไก่พอได้พอไปอยากเล่นน้ำดัก ที่เหลือที่เหลือมานี่แล้ว คิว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  เงียบกิ๊บ เงียบกิ๊บเลย ม มายางมาเลย ข้าวเจ้า เจ้ามานี่มาพาลูกมานี่ เด็กๆมานี่แล้วโอ้ยกว่าสีร่วมกันในเนาะสูเนาะ เอา สองออกมาแล้วมาแล้วมาเร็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 ว โอ้ยดำ ดำ ตัวตัวไอตัวสีน้ำตาลครับทุกคน ตัวสีโอ้โห ช่วยมันช่วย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 กันช่วยกัน ช่วยกัน โอ้ยเคี่ยงหูเคี่ยงตาเว้ยลูกหลาย เอาเอาเอาอย่าทำในความทำเบาเบาเบาๆ อย่าหยอกกันแรงลูก โอ้ยสูอยู่เนาะ ตัวหนึ่งล่ะ โอ้ย บ่ขึ้น
ส่งมาให้ หลวงพ่อรวยวัดท่าตะโก
เอาดำกับดำเหรอครับเดี๋ยว <laughs> ดื้อแค่ไหนครับโตขึ้นอีกเนี่ย เอาให้เขากินข้าวก่อน อย่ากวนนะ นี่มึงกินแล้วกูกินเอง ดูเดี๋ยวจะเล่นหมีขาวให้ดูครับเดี๋ยวผมจะเล่นหมีขาวให้ดูไม่เขาเขาไม่ให้เล่นด้วยไม่ต้องไปกวนเขา มันนี่มาหาตาเนี่ยเร็วมาหาปู่นี่เร็วหาปู่ ไอ้พ่อ กูเร็วๆนี่ไอ้กี้ไอ้กิ้วกิ้วไอ้กิ้วกิ้วไอ้กิ้วกิ้ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เสียงดัง เดี๋ยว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 มากวนสูสองตัวนี่เดี๋ยวเดี๋ยว ไอ้กิ้วกิ้วไอ้นังมีโอ๊ย ทำไมฟันจิบจังเลยอ่ะ โอ้โห ไอ้เกาพุงหน่อยไอ้กิ้วกิ้วเกาพุงไอ้กิ้วกิ้วไอ้กิ้วกิ้ว โอ้ยสูนี่ ถูกเล็บ อ้วน ฟังมาหน่อยดูอ้วนอ้วน อ้วน คือพอสูเลยสูมันคือพอสู เว้ยไอ้กิ้วกิ้วโอ้ตัวนี้ก็ดีดื้อคักอยู่ ต้องย้ายบ้าน น้องสีน้ำตาลอันนี้นี่นี่ ไอ้เขาสวยมันขโมย